ฮัลโหลสวัสดีทุกคนเป็นยังไงบ้างล่ะไม่ได้เจอกันนานเลย <laughs> เป็นยังไงกันบ้างล่ะทุกคนช่วงนี้อากาศร้อนหรือเปล่าถ้าอากาศร้อนนี่ก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะกด subscribe ด้วย <laughs> คนดูโคตรเยอะเดี๋ยวยอด sub โคตรน้อย <laughs> เอาเป็นว่าช่วยกดไลค์กด subscribe หน่อยแล้วกันนะครับพอละพูดมากเสียเวลาไปรับชมตอนต่อไปกันเลยดีกว่า เรื่องราวตอนที่ 7 ของเราก็เริ่มต้นที่อาเคมิจังของเรานะซึ่งอาเคมิจังของเราเนี่ยเหมือนว่ากำลังจะอธิบายอะไรบางอย่างอยู่นะ ซึ่งเธอก็เล่าของเธอไปนะหากว่ามารยาทเด็กสาวคือการกดไลค์ให้กับรูปแพนเค้กน่ารักน่ารักที่พวกเธอถ่ายนะทางงานของฝั่งตะลุงเองก็มีเหมือนกัน โดยฝั่งตะลุงนะก็คือการปรบมือเป็นมารยาทนะให้กับคนที่ร้องเพลงเก่าๆแก่ๆที่ไม่มีใครรู้จัก <laughs> ในร้าน snack bar แล้วก็อีกอย่างนะสมัยที่อาเคมิยังเรียนอยู่นะเธอชอบไปบ้านเพื่อนมากเลยแต่พอโตขึ้นมาเธอก็ทำไม่ได้แล้วล่ะซึ่งกว่าจะเจอกันได้แต่ละทีเนี่ยนะมันก็วุ่นวายมากเลยทีเดียวไม่ต้องหาเหตุผลอะไรสักอย่าง <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วนะร้าน snack bar เนี่ยก็เปรียบเสมือนวันบายของหลายๆคนนะที่มานัดพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆอะไรประมาณนี้แหละเหมือนทำให้ตัวเองย้อนวัยกลับไปในวันนั้นเธอก็อธิบายไปแบบนั้นซึ่งในความคิดของเธอเนี่ยนะร้าน snack bar เนี่ยก็เปรียบเสมือนต้นไม้ต้นใหญ่เลยทีเดียวโดยที่ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้ก็มีไว้ให้พวกเหล่าผู้ใหญ่เนี่ยได้มาพักปีกันอะไรประมาณนี้ ซึ่งร้าน snack bar นะมันก็เป็นร้านแบบนี้แหละเพราะฉะนั้นแล้วนะไม่เกี่ยวกับมึงหรอกไอ้เหี้ยกูว่ามึงมาผิดร้านแล้วล่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงมาจากยุคไหนเนี่ยซึ่งแน่นอนนะว่าพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยนะเหมือนหลุดมาจากใน dungeon อะไรประมาณเนี้ยมาถึงปุ๊บแม่งก็สั่งเลยขอเบียร์แบบนักรบที <laughs> ซึ่งอาเคมิจังของเราเนี่ยก็ยังได้บอกพ่อหนุ่มคนนี้นะ ว่าร้านเราเนี่ยไม่สามารถหาเพื่อนร่วมตีได้นะถ้าเพื่อนเดือดหาได้อยู่ <laughs> ซึ่งพ่อหนุ่มคนนี้นะก็เหมือนว่าจะเข้าใจแล้วล่ะแต่ว่านะตัวมันก็บ่นเหมือนกันนะว่ามาร้านเนี่ยไม่เจอพรรคพวกที่คล้ายๆกับเขาเลยแต่แล้วมันก็เริ่มคิดได้นะอย่าบอกนะว่าตัวมันใช้เวทมนต์ย้อนเวลามาผิดเวลาสินะ ซึ่งดูเหมือนว่าอาเคมิจังของเราจะเข้าใจอะไรสักอย่างนะ ซึ่งดูเหมือนว่า setting ของการ warp เนี่ยจะถูก warp มาในเวลาปัจจุบันนั่นเองเธอก็คิดได้นะ อาเคมิจังของเราเนี่ยนะก็เลยหันหน้าถามไปทางบ้าซือบาเอของเราว่าพอจะมีร้านเหล้าแถวไหนที่ตกแต่งสไตล์ dungeon น่ะเธอก็ถามทางป้าซือบาเอไปนะแต่ดูเหมือนว่าทางป้าซือบาเอของเราไม่จะติด bug ตอบอะไรไม่ได้แล้ว <laughs> แล้วกูจะถามใครเนี่ย ทางอาเคมิจังของเราเนี่ยก็เลยบอกไปทางพ่อหนุ่มคนนี้นะดูเหมือนว่าเราจะหาทางช่วยนายไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าคนที่ช่วยได้เนี่ยแม่งติดบั๊กไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นแล้วไปถามศูนย์ประชาสัมพันธ์เอาละกัน <laughs> แต่ทางพ่อหนุ่มคนนี้นะก็ตอบเธอไปว่าไม่เป็นไรแล้วล่ะดูเหมือนว่าเขาจะเจอพวกพ้องของเขาแล้วซึ่งแน่นอนนะว่าพ่อหนุ่มคนนี้ก็ชวนทางอาเคมิจังของเราเนี่ยไปปราบจอมมารด้วยกัน <laughs> เหี้ยต่อยกันเข้าตีเลยซึ่งแน่นอนนะว่าทางอาเคมิจังของเราเนี่ยไม่เอาด้วยเลยเหี้ยปราบจอมมารเลยเหี้ยกูเฝ้าร้านเรานี่ก็เหนื่อยพอตัวแล้วแถมเธอก็ยังบอกเงี้ยว่าตอนเนี้ยเธอเนี่ยไปไม่ได้หรอกเพราะว่าเธอทำงานอยู่เนี่ยเธอไปไม่ได้อยู่แล้วซึ่งแน่นอนว่าพ่อหนุ่มคนนี้ก็ยังตามตื้อเธออยู่นะหลังเลิกงานแป๊บหนึ่งเนี่ย <laughs> มึงจะเอาให้ได้เลยซึ่งแน่นอนว่าเหมือนเธอจะรู้ทันนะมึงชวนมาอย่างเงี้ยเหี้ยมึงชวนเที่ยวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ซึ่งดูเหมือนว่าทางพ่อหนุ่มคนนี้นะมันจะไม่ยอมนะมันก็ยังตามตื้อเธอต่อไปถ้าแกขอบีบนมแป๊บหนึ่งนะ <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ยซึ่งเธอก็ถึงขั้นชมในแกมประชดเลยนะ ขออะไรแบบเนี้ยแม่งสมแล้วที่มึงเป็นผู้กล้าเนี่ย <laughs> มึงนี่กล้าจริงๆเลยแต่ดูเหมือนว่าหลังจากการสนทนาจบลงนะทางเคมีจังของเราจะหวั่นไหวให้กับผู้ชายคนนี้ ซึ่งผู้ชายคนนี้ก็มีดวงตาที่มุ่งมั่นและกล้าหาญในแบบเดียวกับผู้ชายที่เธอเคยรักเธอก็เลยหวั่นไหวในทันทีซึ่งไอ้ดวงตาแบบนี้นะเธอก็รู้สึกหวั่นไหวมากทางอาเคมีจังของเราดูเหมือนว่าจะคล้อยตามนะอ๋อไม่เหี้ยดื้อทิ่มตา <laughs> มุ่งมั่นนักจะไม่ตามึงซึ่งหลังจากจิ้มตาพ่อหนุ่มคนนี้เสร็จนะทางอาเคมิจังของเราก็โล่งใจมากเลยเกือบไปแล้วเกือบถูกผู้ชายไม่ดีหลอกไปอีกแล้ว <laughs> ซึ่งไอ้พ่อหนุ่มคนนี้มันก็เหมือนชาวบ้านที่พูดอะไรซ้ำๆเดิมๆเท่านั้นแหละเธอคิดว่าแบบนั้นแต่ว่าไอ้พ่อหนุ่มคนนี้นะพอได้ยินเปิ๊บนะแม่งเหมือนกับสวนขึ้นมาได้ทันที ฉันไม่ใช่ชาวบ้านสักหน่อยฉันคือผู้กล้าต่างหาก <laughs> กล้าซึ่งพอเธอได้ยินเปิ๊บนะเธอก็พูดสวนไอ้พ่อหนุ่มคนนี้ทันทีหนวกหูนะเทรนสมัยเนี่ยมันตกยุคไปแล้วนะผู้กล้าถูกอัญเชิญมาในยุคปัจจุบันเนี่ยโดยเทรนสมัยเนี่ยนะมันต้องให้คนปัจจุบันย้อนกลับไปในยุคผู้กล้าอะไรประมาณนี้ <laughs> แล้วก็ใช้ความรู้ในยุคปัจจุบันเนี่ยพัฒนาอย่างเต็มที่อะไรประมาณนี้ <laughs> ไม่สิมันต้องเป็นแนวถูกขับไล่หรือไม่ก็แนวเจ้าหญิงตัวร้ายอะไรประมาณนี้แหละเธอว่าอย่างนั้น <laughs> ไอ้เหี้ยมึงแขวะทุกเรื่องแล้วเนี่ยแต่หลังจากนั้นนะเธอก็ได้บ่นพ่อหนุ่มคนนี้ไปนะพร้อมกับพาพ่อหนุ่มคนนี้ออกจากร้านไปในทันที <laughs> และหลังจากนั้นเธอก็ยังได้ใจดีนะบอกทางไปสู่ประชาสัมพันธ์ให้ พอเปิดประตูปุ๊บนะก็ทำให้รู้ว่าอ้าวร้านกูถูกวาร์ปอ่ะนี่หว่า <laughs> ซึ่งแน่นอนนะเรื่องทั้งหมดก็มีประมาณนี้แหละทางเจ้ายามาดาพอได้ยินไปได้เหี้ยแล้วมึงกลับมายังไงเนี่ย <laughs> ทางพี่ทัตสึที่นั่งอยู่ข้างๆเนี่ยนะก็เริ่มเข้าใจอะไรบางอย่างแล้วว่าทำไมป้าซือบาเอะของเราถึงติดปากอยู่ <laughs> ซึ่งดูเหมือนว่าป่าซือบาเอะของเราเนี่ยนะจะพูดได้แค่คำว่าฟูฟูอย่างเดียวนะ ทางอาคิมิจังของเราเห็นอย่างนั้นนะทางอาคิมิจังของเราก็เลยทำการเป่าหัวอ่านตลับ <laughs> พอหลังจากเป่าตลับแล้วดูเหมือนว่าทางป้าซือบาเอะของเราจะพูดได้ปกติแล้วและในทันใดนั่นเองนะจู่ๆก็มีพ่อหนุ่มใส่ชุดเสื้อวอร์มนะแมงเสื้อมึงเป็นเอกลักษณ์บ้าเลยเป็นเรื่องใดสักเรื่อง <laughs> เดินเข้ามาที่ร้าน และพอหลังจากนั่งลงนะพ่อหนุ่มชุดวอร์มคนนี้ก็เข้าใจผิดนะคิดว่าที่นี่คือต่างโลก <laughs> กลัวเริ่มจะใช่ขึ้นเรื่อยๆแล้วแน่นอนนะทางอาเคมีจังของเราเริ่มเบื่อต่างโลกแล้วเหี้ยเพราะฉะนั้นมึงกลับบ้านไปซะ <laughs> ซึ่งทำให้พ่อหนุ่มชุดวอร์มคนนี้นะแม่งอึ้งไปเลย <laughs> กูจะตอบมึงยังไงดีเนี่ยแต่ว่านะทางพี่ทัดเสือของเราที่เห็นมันอึ้งอยู่เนี่ยนะพี่ทัดเสือของเราก็ใจดีตอบให้ สำหรับคนอย่างพี่ทัดเสือนะที่ต้องทำงานทั้งวันเนี่ยมันรู้สึกทรมานมากเลยเพราะฉะนั้นร้าน snack bar เนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับต่างโลกเลยทีเดียวทางเจ้ายามาดาของเราที่ได้ยินแบบนั้นนะทางเจ้ายามาดาของเราก็ทึ่งในคำตอบเลยทีเดียวไม่คิดว่าจะมาจากพี่ทัดเสือได้นะ <laughs> ซึ่งหลังจากนั้นนะทางอาเคมิจังของเราเนี่ยก็ได้ทำการต้อนรับพ่อหนุ่มเสื้อวอร์มคนนี้ที่แม่งดูคุ้นๆนะ ทางอาเคมิจังก็ได้แนะนำชื่อของเธอไป แต่หลังจากนั้นนะทางอาเคมิจังของเราเนี่ยก็ได้ถามชื่อกับพ่อหนุ่มชุดวอร์มคนนี้ไป ซึ่งแน่นอนนะชื่อของมันก็คือนาซึกิซูบารุของเรา <laughs> แต่ว่าในเนื้อเรื่องนะทางอาเคมิจังได้เบรกเอาไว้นะเพราะฉะนั้นชื่อมันชื่อนาซึกิแล้ว <laughs> ว่าอีกหน่อยแม่งมึงต้องเอาเลมกับเอมิเลียมาแน่ๆ <laughs> ซึ่งทางอาเคมิจังของเราเนี่ยนะก็ได้ถามไปนะว่าเป็นคนแถวนี้หรือเปล่าเพราะว่าไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย ซึ่งเจ้าซูบารุของเราเนี่ยนะก็ตอบว่าใช่เป็นคนแถวนี้นี่แหละ แต่ว่านะทางเจ้ายามาดาพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บนะทางถึงตัวเจ้ายามาดาของเราจะเป็นคนพูดมันก็ฟังดูกะไรกะไรอยู่นะ แต่เขาก็อยากพูดมากนะอ๋อมึงคิดยังไงถึงมาร้านนี้ <laughs> กูกลับบ้านแล้วไอ้ เลมกูอยู่ไหนเอมิเลียกูอยู่ไหนเนี่ย แต่ว่านะทางเจ้าซูบารุของเราเนี่ยก็ได้อธิบายที่มาที่ไปของมันนะในตอนนี้เจ้าซูบารุเนี่ยนะอยากจะไปต่างโลกมากเลยแต่มันก็หาเลือกประตูอยู่นะ ซึ่งมันก็เลือกประตูไปจนมาเจอประตูบานนี้นี่แหละเป็นประตูร้าน Snack Basue ของเรานั่นเองทางเจ้าซูบารุของเราเนี่ยนะพอดูไปดูมาไอ้ประตูบานเนี่ยมันน่าจะเป็นประตูต่างโลกแน่ๆมันก็เลยเข้าประตูบานนี้มา <laughs> ไอ้เหี้ยมันก็เลือกประตูได้ถูกบานซะด้วยนะ <laughs> ซึ่งทางพี่ทัตเซอร์ของเราเนี่ยนะพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บนะทางพี่ทัตเซอร์ของเราก็พูดพล็อตเดิมนะทางเจ้ายามาดาของเราก็ด่าเลยนะไอ้เหี้ยมึงพูดพล็อตเดิมอีกแล้ว <laughs> มึงเปลี่ยนบทพูดบ้างและหลังจากนั้นทางอาเคมิจังก็ได้อธิบายไปนะว่าการไปต่างโลกเนี่ยมันต้องมีเงื่อนไขอยู่นะ ทางเจ้ายามาดาของเราพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บทางเจ้ายามาดาของเราก็ตะลึงเลยว่าการไปต่างโลกมันต้องมีเงื่อนไขด้วยหรอซึ่งเธอก็ได้อธิบายไปนะว่าเงื่อนไขข้อแรกในการไปต่างโลกเนี่ยเงื่อนไขข้อแรกก็คือต้องเป็นผู้ชายหน้าตาบ้านๆก็ตรงตามเงื่อนไขดีนะ <laughs> ไอ้เหี้ยเจ้ายามาดาของเราพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บไอ้เหี้ยมึงอย่าโหดร้ายกับลูกค้าขนาดนั้นสิแต่ว่านะทางอาเคมิก็ถามต่อนะว่าปกติทำงานอะไรหรอแต่ว่านะทางเจ้าซูบารุของเราก็ตอบเธอไปนะว่าตัวเขาเนี่ยไม่มีงานทำอะไรหรอกทางอาเคมิจังของเราก็ได้อธิบายไปนะว่าเจ้าซูบารุของเราเนี่ยผ่านเงื่อนไขข้อที่2แล้วล่ะที่จะไปต่างโลกได้เนี่ยก็คือกฎข้อที่2ของคนที่จะได้รับเลือกไปต่างโลกเนี่ยไม่โดนบริษัทกดขี่ก็เป็นฮิคิโคโบริอะไรประมาณนี้ <laughs> เนี่ยเห็นไหมตรงกันเป๊ะเลยซึ่งอาเคมิจังก็บอกกับทางเจ้ายามาดาและพี่ทัตสึของเรานะว่าพี่ทัตสึกับเจ้ายามาดาเนี่ยตรงเงื่อนไขทั้งสองข้อเลย <laughs> แต่ว่านะทางพี่ทัตสึของเราเนี่ยก็ได้สวนเธอขึ้นมาในทันที ว่าบริษัทเขาเนี่ยก็ไม่ได้กดขี่อะไรขนาดนั้นหรอกทางอาเคมิจังของเราก็ยกให้เป็นกรณีพิเศษเลยพี่ทัตสึตูให้แต้มโบนัส <laughs> และหลังจากนั้นนะทางอาเคมิจังของเราก็เลยเริ่มทำงานของเธอแล้วโดยถามเจ้าซูบารุเนี่ยที่มาจากต่างโลกเนี่ยนะว่ากลุ้มใจเรื่องอะไรอยู่หรอซึ่งแน่นอนนะว่าเจ้าซูบารุของเราเนี่ยนะเรื่องที่มันกลุ้มใจก็มีแค่เรื่องเดียวเท่านั้นแหละ ว่าการไปต่างโลกจริงๆเนี่ยมันต้องไปยังไงนะ <laughs> ทางอาเคมิจังของเราก็บนเลยนะว่ามึงไม่ได้มาที่นี่เพราะคิดว่าที่นี่เป็นต่างโลกแล้วนี่ <laughs> แต่ว่านะทางเจ้าซูบารุของเราเนี่ยนะก็ตีมือบอกทางอาเคมิจังไปนะว่าที่เนี่ยไม่ใช่ร้าน snack bar สักหน่อยมันคือต่างโลกต่างหาก <laughs> มึงจะไปให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ยต่างโลกทางอาเคมิจังของเราพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บนะทางอาเคมิจังของเราก็เริ่มกำหมัดแล้วเฮียพูดกับมึงไม่รู้เรื่อง <laughs> ต่อยเลยต่อยเลย แต่ว่านะทางอาเคมิจังของเราพอได้ยินเจ้าซูบารุพูดถึงเรื่องต่างโลกเนี่ยทางอาเคมิจังของเราก็เก็บมาคิดเลยนะ วิธีที่จะไปต่างโลกก็คือวิ่งไปให้รถบรรทุกชนแค่นี้ก็น่าจะไปได้แล้วล่ะทางพี่ทัตสึของเราพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บนะถ้าพลาดนิดเดียวมึงอาจจะลำบากก็ได้ <laughs> เฮ้ยพิการนะเว้ยมึงจะไปหาทำกัน แต่ว่านะทางเจ้าซูบารุของเราพอได้ยินแบบนั้นก็ขอค้านในทันทีนะเขาขอแบบไม่เจ็บตัวได้เปล่าครับเพราะว่าถ้าไปต่างโลกในวิธีนั้นนะมันจะลำบากครอบครัวเปล่าๆแถมศพของเขาเนี่ยก็ไม่มีเพื่อนมาหาด้วย <laughs> เริ่มดูน่าสงสารแล้วเพราะฉะนั้นแล้วนะทางเจ้าซูบารุของเราเนี่ยนะก็ไม่อยากทำให้พ่อแม่เดือดร้อนที่ต้องมาจัดงานศพให้ลูกตัวเองเนี่ยทางเจ้ายามาดาของเราพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บทางเจ้ายามาดาของเราก็ถามเลยนะคนที่คิดได้แบบนั้นนะทำไมมึงถึงต้องเป็นห่วงเรื่องแบบนี้ด้วย <laughs> แล้วทำไมถึงอยากจะไปต่างโลกอยู่ล่ะทางอาเคมิจังของเราพอได้ยินแบบนั้นนะทางอาเคมิจังของเราก็เห็นด้วยนะอ๋อทำไมตัวเจ้าซูบารุถึงอยากไปต่างโลกกันล่ะอ๋อทางเจ้าซูบารุพอได้ยินแบบนั้นทางเจ้าซูบารุก็ตอบไปนะเพราะว่าต่างโลกเนี่ยมันสามารถ reset ในสิ่งที่ผิดพลาดไปได้ไงอ๋อซึ่งเรื่องที่ทำผิดพลาดในที่นี่นะมันก็จะไม่มีทางเกิดในที่นั่นแน่นอนเพราะว่าตัวเขานะมีประสบการณ์แล้วโดยความผิดพลาดของพี่ทัตสึเนี่ยก็คือการกินล้างผลาญในสมัยหนุ่มๆนั่นเองอ๋อทำให้พี่ทัตสึของเราเนี่ยตัวอ้วนฉุพี่ทัตสึของเราก็อยากจะไปต่างโลกเพื่อไปแก้ไขอดีตของพี่ทัตสึเหมือนกัน <laughs> ซึ่งทางเจ้ายามาดาของเราก็ได้ตอบพี่ทัตสึไปนะถ้าอย่างนั้นก็ออกกำลังกายและคุมอาหารตั้งแต่ตอนนั้นสิครับแต่ว่านะทางพี่ทัตสึและเจ้าซูบารุของเราพอได้ยินแบบนั้นก็ทุบโต๊ะเลยอ๋อ ก็เพราะว่าคนที่ทำแบบนั้นไม่ได้มันถึงอยากไปต่างโลกยังไงล่ะ <laughs> แต่ว่านะทางอาเคมิจังของเราพอพูดถึงการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างโลกเนี่ยทางอาเคมิจังก็ดูเหมือนว่าเธอจะไม่เอาด้วยนะทั้งตรรกะทั้งภาษาอะไรเนี่ยมันยุ่งยากไปหมดเลยและเธอก็ยังได้ถามทางเจ้าซูบารุของเรานะว่าคิดจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในที่นั้นจริงหรอถ้าเอาเรื่องที่ทำผิดพลาดในโลกนี้แล้วไปทำในต่างโลกมันก็เหมือนกันแล้วนะ สุดท้ายมันก็เป็นแค่การทำเรื่องน่าอายในหลายๆโลกเท่านั้นแหละ <laughs> เฮียมันก็ตอกย้ำกันเหลือเกินแต่ว่านะทางเจ้าซูบารุของเราเนี่ยก็ยังได้เถียงทางอาเคมิจังไปนะทุกคนเนี่ยก็อยากได้ดีในต่างโลกเท่านั้นแหละซึ่งพอเธอได้ยินแบบนั้นเธอก็สวนหน้าทางเจ้าซูบารุไปเลยนะอ๋อมันก็เป็นแค่คนส่วนหนึ่งเท่านั้นเลยย่าทางเจ้าซูบารุของเราพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บนะทางเจ้าซูบารุของเราก็ดูเหมือนจะอึ้งๆไป <laughs> แต่หลังจากนั้นทางอาเคมิจังของเราก็อธิบายต่อนะอ๋อที่ทุกคนอ่านเรื่องแนวต่างโลกแล้วได้ skill โกงๆไปใช้เนี่ยหรือว่าไปที่ต่างโลกแล้วไปสร้างฮาเร็มอะไรแบบเนี้ยมันก็แค่เอาเรื่องของคนที่ประสบความสำเร็จในต่างโลกมาทำเป็นคอนเทนต์เท่านั้นแหละซึ่งความเป็นจริงนั้นนะทุกคนก็ต่างเจอเรื่องที่โหดร้ายกันทั้งนั้นแหละ <laughs> มันไม่มีใครได้เป็นพระเอกต่างโลกกันได้ทุกคนหรอก แต่ว่านะทางเจ้าซูบารุของเราก็ยังได้เถียงต่อนะอ๋อถ้าได้ skill โกงเนี่ยมันก็หายห่วงแล้วไม่ใช่หรอแต่ว่านะทางอาเคมิจังของเราก็ได้สวนหน้าทางเจ้าซูบารุไปนะว่าอ่อนหัดนะอ๋อถึงแม้ว่าตัวนายเนี่ยนะจะได้ skill โกงมาแต่ว่าภายในใจของนายเนี่ยก็คือพวกฮิกิโคมาริเท่านั้นแหละซึ่งถ้าตัวนายใช้พลังโกงๆของนายที่ได้มาไม่ดีเนี่ยนะก็อาจจะผูกพระเอก introvert ใช้พลังที่อ่อนด้อยแย่งนางเอกไปก็ได้นะอ๋อเพราะฉะนั้นแล้วนะล้มเลิกการไปต่างโลกแล้วก็พยายามต่อในโลกนี้เถอะนะทางเจ้ายามาดาของเราก็เห็นด้วยนะทำไมไม่ลองหาสิ่งที่อยากทำดูในโลกนี้ล่ะซึ่งดูเหมือนว่าทางพี่ทัตสึของเราก็อยากทำอะไรพิเศษพิเศษเหมือนกันนะแต่พี่ทัตสึก็ไม่กล้าพูดออกไป <laughs> กลัวโดนอาเคมิด่าแต่ว่านะในขณะเดียวกันนั่นเองทางป้าซือบะเอะของเราก็เห็นด้วยเหมือนกันทางป้าซือบะเอะของเราที่ไม่มีบทพูดมานานนะก็อยากพูดมา <laughs> ทางป้าซือบะเอะของเราก็ได้แนะนำไปนะถ้างั้นก็ลองทำเพื่อใครสักคนดูไหมล่ะเผื่อจะได้ผลนะทางเจ้ายามาดาของเราได้ยินแบบนั้นทางเจ้ายามาดาของเราก็เห็นด้วยนะลองใช้เหตุผลเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวหรือไม่ก็คนรักดูมันก็มีเหตุผลดูนะมันอาจจะสำเร็จก็ได้แต่ว่านะทางเจ้าซูบารุของเราไม่มีคนประเภทนั้นอยู่หรอก <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งน่าสงสารขึ้นทุกวันแล้วเนี่ยชีวิตมึงเนี่ยทางพี่ทัตสึได้ยินแบบนั้นทางพี่ทัตสึก็ปลอบใจทางเจ้าซูบารุไปนะงั้นมาลองพยายามเพื่ออาเคมิจังดูไหมล่ะซึ่งพี่ทัตสึก็ยังได้พูดต่อนะว่าที่ผ่านมาก็เก็บตัวมาตลอดไม่ใช่หรือไงการได้เจอผู้หญิงแบบนี้มันเหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิตยังไงนั่นงั้นนะ ซึ่งทางอาเคมิจังดูเหมือนว่าจะชอบใจมากเลยนะการที่มีผู้ชายสักคนมาพยายามเพื่อเธออะไรแบบนี้เธอรู้สึกดีใจมากเลยเพราะฉะนั้นแล้วทางเจ้าซูบารุของเราเนี่ยก็ตั้งใจทำงานเพื่อมาหาฉันดูสิ ได้ลูกค้าอีกคนหนึ่งละ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเรียกเธอว่าอาเคมิตันได้เลยนะ ซึ่งดูเหมือนว่าทางเจ้าซูบารุของเรามันจะคอยตามทางอาเคมิตันของเรา <laughs> มันก็จ้องหน้าทางอาเคมิตันไปนะทางอาเคมิตันของเราเนี่ยนะก็จ้องหน้าทางเจ้าซูบารุด้วยลำแสงเป่งๆสีชมพูนะ ไม่ไหวไอ้เหี้ยพอคิดๆดูแล้วกูรู้สึกไม่ไหวยังไงไม่รู้ทางอาเคมิจังของเราพอได้ยินแบบนั้นมันกลับบ้านเลยไป <laughs> มึงออกไปจากร้านกูเดี๋ยวนี้เลยนะ <laughs> ซึ่งทางพี่ทัตสึกับทางเจ้ายามาดาของเราเนี่ยก็หาเลยกันนะไปขอโทษสำนักพิมพ์ต้นฉบับดีหรือเปล่า <laughs> และในหลายวันถัดมานะดูเหมือนว่าทางอามาโนะของเราเนี่ยจะมาทำงานที่ร้าน snack bar ด้วย ซึ่งในร้านก็เหลือแค่พี่ทัตสึคนเดียวนี่แหละทางอาเคมิจังของเราก็ได้พูดเลยนะยังไงการใช้ชีวิตธรรมดาเนี่ยก็มีความสุขที่สุดแล้วล่ะทางอามาโนะของเราเนี่ยที่ไม่ได้ไปต่างโลกกับทุกคน <laughs> ทางอามาโนะก็งงนะเรื่องอะไรกันเลย <laughs> แต่ว่านะจู่ๆทางอาเคมิจังของเราก็ได้พูดออกมาเลยนะว่าเธอเนี่ยอยากจะตกปลามากเลยทางพี่ทัตสึของเราพอได้ยินแบบนั้นก็ดีนี่การตกปลาเนี่ยมันดีที่สุดแล้วล่ะแต่ว่านะทางอาเคมิจังของเราก็กลัวพี่ทัตสึของเราเข้าใจเป็นแบบอื่น <laughs> ตกปลานะเว้ยไม่ใช่ตกเบ็ดทางพี่ทัตสึของเราพอได้ยินแบบนั้นพี่ทัตสึของเราก็บอกแล้วตกปลากูก็คิดไปแบบเดียวกับมึงนี่แหละไอ้เหี้ยมันจะตกอะไรอีกอ่ะแต่หลังจากนั้นทางอาเคมิจังก็หันไปถามอามาโนะจังของเรานะว่าคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้หรอทางอามาโนะของเราก็ได้ตอบอาเคมิจังของเราไปนะว่านานๆทีก็ดีเหมือนกันนะคะพอหลังจากมติเป็นเอกฉันท์แล้วทางอาเคมิจังของเราก็อยากจะไปตกปลากับพี่ทัตสึ <laughs> ทางอาเคมิจังก็ถามพี่ทัตสึนะว่างๆพาเธอไปหน่อยถ้ามีอุปกรณ์ตกปลาเหลือๆเนี่ยก็แบ่งให้เธอใช้บ้างสิแต่ขอแบบดีๆใหม่ๆนะไม่ใช่เบ็ดโง่ๆ <laughs> ทางพี่ทัตสึของเราก็ขึ้นเลยนะทำไมมึงถึงคิดว่าเบ็ดตกปลากูมันมีแค่อันเดียวล่ะ <laughs> แต่ว่าหน้าทางอาเคมิจังของเราก็เลยถามซอกแซกต่อนะ ว่าเบ็ดตกปลาพี่ทัตสึของเราเนี่ยเป็นเบ็ดตกปลาอะไรหรอปลาซิวหรือเปล่า <laughs> มึงจะไปตกทำเหี้ยอะไรปลาซิวถ้าเป็นเบ็ดตกปลาซิวนะอย่าเรียกเบ็ดเธอเหี้ยเรียกหนอนดีกว่า <laughs> แต่ว่านะทางพี่ทัตสึของเราก็ช็อตโตมาเตะทางอาเคมิไว้ก่อนนะเพราะฉะนั้นเรามาเรียบเรียงความสำคัญกันเถอะก่อนอื่นนะจูของพี่ทัตสึของเราเนี่ยก็ไม่ใช่ตอนน้อยสักหน่อยและอย่างนะพี่ทัตสึของเราก็ไม่ได้พูดถึงไอ้จอนสักหน่อย <laughs> ทางอามาโนะของเราที่เห็นทางอาเคมิของเราอยู่นะนอกจากมึงแล้วก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องไอ้จูสักหน่อย <laughs> และหลายวันถัดมานะทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราก็ได้มาที่ร้าน Snack Basue ทางอาเคมิจังของเราที่จับไตได้นะทางอาเคมิจังของเราก็บอกไปนะมึงมาที่นี่เพราะเรื่องที่ว่ามึงกลุ้มใจทำไมมึงถึงไม่ฮอตสินะ <laughs> ทางเจ้าโมริตาของเราเนี่ยนะพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บนะไอ้เรื่องที่เขาไม่ฮอตเนี่ยนะเขาเข้าใจดีแล้วล่ะเพราะฉะนั้นช่างมันเถอะซึ่งทางอาเคมิจังพอได้ยินแบบนั้นทางอาเคมิจังก็ทึ่งเลยนะ และหลังจากนั้นทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราก็ได้อธิบายไปนะว่าสาเหตุที่ตัวมันไม่ฮอตเนี่ยนะก็คือ จบไป <laughs> อาเคมิกูตัดจบอย่างนี้เลยและหลังจากนั้นนะดูเหมือนว่าจะมีคนหนึ่งนะเข้ามาที่ร้าน Snack Basue ซึ่งก็คือพี่คาซามะของเรานั่นเอง <laughs> ซึ่งพอทางอาเคมิจังของเราเนี่ยนะเห็นทางรุ่นพี่คาซามะของเราปุ๊บนะทางอาเคมิจังเขาบอกไว้นะทางที่มึงเข้าเนี่ยคือทางออกนะเพราะฉะนั้นกลับบ้านไป <laughs> ไอ้เห็นหน้าปุ๊บไล่กันเลยแต่ว่านะหลังจากที่รุ่นพี่คาซามะของเราเนี่ยนะเข้ามาในร้านและสั่งเครื่องดื่มกับทางอาเคมิจังแล้วเนี่ยจู่ๆนะรุ่นพี่คาซามะของเราก็ได้สังเกตคนข้างๆนะซึ่งก็คือเจ้าอ้วนมริตาของเรานั่นเองซึ่งรุ่นพี่คาซามะของเราเนี่ยนะก็ดูดีใจมากเลยเพราะว่าทางเจ้าอ้วนมริตาของเราเนี่ยนะเป็นเพื่อนสมัยเรียนของทางรุ่นพี่คาซามะของเราทางรุ่นพี่คาซามะของเราก็ตื่นเต้นมากเลย แต่ว่านะทางเจ้าอ้วนมริตาของเราก็ตอบได้แค่สวัสดีครับ <laughs> เหมือนไม่อยากเจอหน้ากันเลยทางอาเคมิจังของเราได้เห็นแบบนั้นนะทางอาเคมิจังก็ถามเจ้าอ้วนมริตาไปนะมีแผลใจไม่ดีเกี่ยวกับทางรุ่นพี่คาซามะของเราหรือเปล่า ซึ่งเจ้าโมริตาของเราก็ตอบไปนะไม่ใช่เรื่องแบบนั้นหรอกเขาไม่ได้มีแผลใจเกี่ยวกับทางรุ่นพี่คาซามะหรือพี่คาซามะเคยแกล้งเขาในสมัยเรียนอะไรแบบนี้หรอกนะตัวเหตุผลที่มันเย็นชาเนี่ยนะก็คือคนที่ไม่ได้เจอหน้ากันมาเป็น10 ปีตั้งแต่จบม.ต้นไปเนี่ยมันก็แค่คนแปลกหน้าคนหนึ่งแล้วไม่ใช่หรอ <laughs> ทางอาเคมิจังของเราพอได้ยินแบบนั้นนะทางอาเคมิจังของเรานี่เข้าใจเลย <laughs> และทางเจ้าโมริตาของเราก็ได้อธิบายต่อไปนะเราไม่ใช่เด็กแล้วนะตอนนี้เราเป็นผู้ใหญ่กันแล้วเพราะฉะนั้นควรใช้ระยะห่างให้มันเหมาะสมหน่อยสิครับแต่ดูเหมือนว่ารุ่นพี่คาซามะของเราจะไม่ยอมนะทางรุ่นพี่คาซามะของเราก็ได้บอกทางเจ้าอ้วนโมริตาไปจำไม่ได้หรือไงว่าสมัยก่อนเนี่ยเราเดินกลับบ้านกันอยู่บ่อยๆอยู่นะแล้วหลังจากนั้นทางรุ่นพี่คาซามะของเราเนี่ยนะก็ได้บอกไปทางอาเคมิจังว่าบ้านเกิดของเจ้าโมริตาเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับบ้านเกิดเขาเองทางอาเคมิจังของเราพอเห็นแบบนั้นก็ได้บอกทางเจ้าอ้วนโมริตาไปนะว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่เห็นต้องทำตัวเย็นชาก็ได้นี่ ทำตัวสนิทสนิทกันไว้ก็ได้นะแต่ว่านะทางเจ้าโมริตาของเราก็ได้บอกกับทางอาเคมิจังนะว่ากูเนี่ยไม่ได้อยากจะสนิทกับมัน <laughs> แล้วอีกอย่างเนี่ยนะถึงแม้ว่ารุ่นพี่คาซามะของเราจะเคยเดินกลับบ้านไปพร้อมกับเจ้าโมริตาเนี่ยนะแต่ว่านะทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่เคยไปเที่ยวเล่นที่บ้านของใครสักคนหนึ่งเลยนี่ซึ่งทางอาเคมิจังของเราพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยทางอาเคมิจังของเราก็เริ่มเห็นใจเจ้าโมริตา <laughs> แต่ว่านะทางรุ่นพี่คาซามะของเราดูเหมือนว่าจะไม่ยอมแพ้นะทางรุ่นพี่คาซามะก็ได้อธิบายให้อาเคมิจังไปนะว่าตัวรุ่นพี่พร้อมกับเจ้าโมริตาและอีกคนนึงเนี่ยที่ชื่อโปเกจอนเนี่ยนะก็ชอบไปเล่นด้วยกันหลังเลิกเรียนตลอดเลยทางอาเคมิจังของเราก็เริ่มงงแล้วไอ้โปเกจอนเนี่ยมันใครวะ <laughs> ไอ้เหี้ยตัวละครใหม่แล้วทางเจ้าโมริตาของเราที่เห็นอาเคมิจังของเรางงอย่างนั้นนะทางเจ้าโมริตาของเราก็ได้อธิบายไปว่าไอ้เจ้าโปเกจอนเนี่ยนะมันก็เป็นแค่ชื่อเล่นชื่อเรียกของไอ้หมอนั่นนั่นแหละซึ่งพฤติกรรมของมันก็คือชอบเอามือล้วงเป้า <laughs> ใครเคยมีเพื่อนสมัยเด็กอะไรแบบนี้บ้างช่วยมาแชร์กันหน่อยนะ แต่ว่านะทางเจ้าโมริตาของเราก็ได้พูดต่อนะว่าถึงจะพูดชื่อเพื่อนร่วมกันเนี่ยแต่ว่ากระชับความสัมพันธ์ไปก็ไร้ประโยชน์นะอย่าว่าแต่เรียกชื่อต้นชื่อจริงเลยแค่เรียกคำลงท้ายว่าคุงเนี่ยแค่นี้ก็กระอักกระอ่วนพอตัวแล้ว <laughs> แต่ว่านะพี่คาซามะของเราดูเหมือนว่าจะไม่ยอมแพ้นะตอนนี้ยังติดต่อกับโปเกจอนอยู่หรือเปล่าถ้ายังไงวันหลังเข้ามาดื่มด้วยกัน3คนไหมล่ะ <laughs> เขาไม่ได้อยากจะสนิทกับมึง ทางเจ้าโมริตาของเราก็ได้ตอบไปนะว่าถึงตอนเนี้ยมันก็ยังติดต่อกับไอ้โปเกจอนอยู่นี่แหละ <laughs> แต่ว่าสำหรับคาซามะของเราเนี่ยนะทางเจ้าโมริตาของเราก็ไม่ได้ติดต่อตั้งแต่ม.ต้นเลยนี่ และอีกอย่างนึงนะตัวมันก็ไม่อยากจะไปไหนมาไหน3คนด้วยและอีกอย่างนะทางเจ้าโมริตาของเราเนี่ยก็ไม่ได้ชอบทางรุ่นพี่คาซามะของเราอยู่แล้วเพราะว่านะรุ่นพี่คาซามะซังของเราเนี่ยนะเข้ามาแทรกระหว่างกลางเขาทั้งสองคนระหว่างเจ้าโมริตากับเจ้าโปเกจอน <laughs> ชื่อมึงนี่อย่างเหี้ยเลยซึ่งอันที่จริงเนี่ยนะทางเจ้าโมริตาของเราเนี่ยก็อยากจะเล่นกับเจ้าโปเกจอนแค่2คนเท่านั้นเอง <laughs> ไอ้เหี้ยมึงเริ่มเกย์แล้วไอ้สัตว์มึงจะเล่นอะไรกันเนี่ยทางอาเคมิจังของเราพอได้ยินแบบนั้นก็ได้มาเตือนทางรุ่นพี่คาซามะของเราเนี่ยนะถ้าเป็นแบบนั้นก็น่าจะยอมแพ้แล้วไม่ใช่หรอยอมแพ้เถอะแต่ว่านะรุ่นพี่คาซามะซังของเราในตัวเต็งตัวมึนอยู่แล้วทางรุ่นพี่คาซามะซังของเราก็ตอบทางเจ้าอ้วนโมริตาไปนะช่างแม่งเถอะเรื่องพวกนั้นนะตอนนี้กูแต่งงานแล้วล่ะ <laughs> ส่วนคู่แต่งงานของรุ่นพี่คาซามะของเราเนี่ยนะหรอ ทางเจ้าอ้วนโมริตาของเราน่าจะรู้จักดีเลยล่ะก็คือเพื่อนร่วมชั้นในสมัยเรียนนั่นเองชื่อว่ามิยาบิยังไงอ่ะ <laughs> ซึ่งสาเหตุที่แต่งงานกันเนี่ยนะก็เพิ่งเจอกันเมื่อหลายปีก่อนก็เลยตัดสินใจคบกันและตอนนี้ก็แต่งงานกันเรียบร้อยแล้ว <laughs> ทางเจ้าโมริตาของเราได้ยินแบบนั้นทางเจ้าโมริตาของเราได้หดหูเลย <laughs> ก็เพราะว่าเรื่องเพื่อนร่วมชั้นแต่งงานกันเองเนี่ยนะมันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมากสำหรับคนโสดอย่างกับโมริตาของเรา <laughs> เฮียกูเริ่มสงสารมึงแล้วแล้วอีกอย่างนะตัวเจ้าโมริตาของเราเนี่ยดูเหมือนว่าจะชอบผู้หญิงคนนั้นเหมือนกัน <laughs> ไอ้เหี้ยต่อยกันเลยแล้วดูเหมือนว่าทางเจ้าโมริตาของเราจะ hurt หนักมากเลย <laughs> ทางเจ้าโมริตาของเราได้ยินแบบนั้นทางเจ้าโมริตาของเราก็ถึงขั้นช็อกไปในทันทีทางรุ่นพี่คาซามะซังของเราที่เห็นแบบนั้นนะทางรุ่นพี่คาซามะซังของเราก็ถามนะแม่งช็อกขนาดนี้เลยเหรอวะ <laughs> และทางรุ่นพี่คาซามะของเราก็ได้สวนคำเดิมของเจ้าโมริตาไปนะว่าเพื่อนร่วมชั้นสมัยก่อนถึงแม้ว่าจะเคยรักกันมากแต่ไม่ได้เจอกันมาเป็น10 ปีเนี่ยมันก็แค่คนรู้จักกันไม่ใช่เหรอ <laughs> ไม่ได้สนิทอะไรกันขนาดนั้นมึงจำไม่ได้แล้วคำพูดเนี้ยทางเจ้าโมริตาของเราพอได้ยินแบบนั้นนะมันก็ใช่อยู่ล็อกมันก็ใช่อยู่ล็อกถึงจะเป็นคนแปลกหน้าเหมือนกันแต่ความรู้สึกเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลย <laughs> ก็เหมือนคนดังที่เราเคยชอบพอเสียชีวิตไปเนี่ยเราก็รู้สึกช็อกเหมือนกันใช่ไหมล่ะแต่ทางรุ่นพี่คาซามะซังของเราก็หน้าหนาพอที่จะตอบทางเจ้าโมริตาของเราไปนะก็ไม่นี่ก็ไม่นะก็แค่คนแปลกหน้าคนหนึ่งเท่านั้นเอง <laughs> โคตรเหี้ยเลยซึ่งเจ้าโมริตาของเราก็ได้ยกเหตุผลที่มันช็อกไปต่างๆนานานะแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ผลกับทางรุ่นพี่คาซามะซังของเรา <laughs> จนทางเจ้าโมริตาของเราเนี่ยเริ่มถอนหายใจและเริ่มยอมแพ้ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงโง่อะไรขนาดเนี้ยและหลังจากเจ้าโมริตากลุ้มใจอยู่แล้วทางรุ่นพี่คาซามะซังของเราก็ได้อธิบายวีรกรรมเหินๆของเจ้าโมริตาไปนะว่าเจ้าโมริตาของเราเนี่ยทนไม่ไหวก็เลยลาออกจากชมรมเครื่องเป่าไปในอาทิตย์เดียวเลยนี่ ซึ่งสาเหตุที่ตัวเจ้าโมริตาลาออกเนี่ยนะก็เพราะว่าถูกสาวๆในชมรมเครื่องดนตรีเป่าเนี่ยหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลาเลย <laughs> ทางเจ้าโมริตาพอได้ยินแบบนั้นมึงหยุดเลย <laughs> มึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะให้กูได้หาจังหวะพูดเรื่องน่าอายของตัวเองเนอะ <laughs> กูขอร้องอะไรอย่าพูดเลยแต่ว่านะทางรุ่นพี่คาซามะซังของเราดูเหมือนว่าจะไม่สะทกสะท้านอะไรนะก็ได้ทำการชวนเจ้าโมริตามาดื่มสังสรรค์กันให้สนุกเถอะทางเจ้าโมริตาของเราสนุกกับพ่อมึง <laughs> เพราะฉะนั้นนะทางเจ้าโมริตาของเราก็เลยจะขอพูดอีกรอบนะกูไม่ได้อยากจะสนิทกับมึงสักหน่อย <laughs> เพราะคนที่ไม่ได้เจอกันมาหลายปีเนี่ยนะสำหรับเจ้าโมริตาก็แค่คนแปลกหน้าเท่านั้นเองแถมคนแปลกหน้าอย่างมึงเนี่ยนะรู้เรื่องวีรกรรมของกูเยอะเกินไปเลย <laughs> แต่ว่านะทางรุ่นพี่คาซามะซังของเราเนี่ยนะพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บทางรุ่นพี่คาซามะซังของเราก็เข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมเจ้าโมริตาของเราเนี่ยไม่มางานเลี้ยงรุ่นสักทีเลยและทางรุ่นพี่คาซามะซังก็พูดเหน็บแนมทางเจ้าโมริตาไปนะ คนเราเนี่ยนะไม่ได้เจอกันมาหลายปีก็คงจะเป็นคนแปลกหน้าละสินะเพราะฉะนั้นแล้วนะทางเจ้าโมริตาของเราเนี่ยนะก็คิดว่างานเลี้ยงรุ่นก็แค่งานที่คนแปลกหน้ามารวมตัวกันเท่านั้นเองใช่ไหมล่ะซึ่งเจ้าโมริตาของเราพอได้ยินแบบนั้นเจ้าโมริตาดูเหมือนว่าจะ stun ไปแป๊บหนึ่งนะ ก่อนที่ตัวเจ้าโมริตาจะถามนะว่ามีงานเลี้ยงรุ่นแบบนั้นด้วยเหรอ <laughs> ซึ่งหลังจากนั้นนะทางรุ่นพี่คาซามะซังที่เห็นเจ้าโมริตะของเราเงียบๆไปเนี่ยรุ่นพี่คาซามะซังของเราก็เลยถือวิสาสะที่จะร้องเพลงนะเพราะว่าเห็นเจ้าโมริตะของเรามันเงียบๆไปกลัวร้านมันก่อยๆแต่ว่านะทางรุ่นพี่คาซามะซังของเราเนี่ยก็จะไม่ได้ร้องเองหรอกทางรุ่นพี่คาซามะซังจะให้ทางอาเคมิจังของเราร้องเพลงให้ฟัง และแน่นอนนะพอร้องเพลงกันแล้วก็เป็นพิธีจบของตอนนี้ไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> เป็นยังไงบ้างล่ะครับทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยนะช่วงนี้พอดีขี้เกียจทำคลิปนิดหน่อย <laughs> อากาศมันร้อนนะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดคุยกันเยอะแยะแล้วเพราะฉะนั้นเราขอตัวไปก่อน <laughs> สวัสดีครับ